เห็นไหมคุณผู้ชมได้ยินเสียงกรี๊ดมาแต่ไกลเลย นี่คือศิลปะห้องน้ำสุดหลอนค่ะ อยู่ที่บริเวณชั้นสองของตึกศิลปะโรงเรียนดอนคาวิทยาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะคุณผู้ชมสังเกตนะนี่เป็นภาพของผีนางรำโบราณ แล้วก็มีสีแดงคล้ายกับรอยหยดเลือดกระจายไปทั่วห้องน้ำแบบนี้โอ้โหดูหน้าตาสิคะ ที่มาของห้องน้ำหลอนๆห้องนี้ค่ะนายคมสันธรรมนูเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนดอนคาวิทยาเขาก็เล่านะคะว่าจริงๆแล้วอะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำของครู มีภาพวาดอยู่หนึ่งห้องนะคะแต่ด้วยที่ห้องน้ำของนักเรียนเนี่ยอยู่ไกลอะค่ะคุณผู้ชมจึงได้อนุญาตให้นักเรียนเนี่ยมาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เป็นบางครั้ง ซึ่งภาพวาดนี้เป็นฝีมือของน้องนักศึกษาจากวิทยาลัยช่างศิลป์สุพรรณบุรีนะคะที่วาดไว้ได้หนึ่งปีครึ่งแล้วละค่ะ ในขณะเดียวกันเราก็ไปเจอนายมนเทียนเรียบเรียงนะคะคนนี้เป็นครูสอนศิลปะท่านนี้เลยนะคะเล่าให้ฟังว่าการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้เนี่ย เป็นแนวคิดร่วมกันระหว่างท่านผอ.แล้วก็ตัวเองนี่แหละค่ะรวมไปถึงนักศึกษาที่มาฝึกประสบการณ์อาศัยดูมาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะและดูจากที่อื่นบ้างในที่สุดก็ลองนำมาปรับใช้ในโรงเรียนค่ะ เราไปถามนักเรียนนะคะ อยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยเขากลัวกันหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าไม่กลัวนะคะเพราะว่ามันก็มองเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งส่วนใหญ่นะก็จะเป็นนักเรียนชายขณะที่บางคนก็บอกว่ากลัวจังเลยอะค่ะคุณครูโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนหญิงเนี่ยกรี๊ดคือกลัวก็จะชวนเพื่อนๆมาห้องน้ำด้วย น้องๆนักเรียนเนี่ยก็บอกว่าแม้จะหลอนนะคะคุณผู้ชมแต่ก็อยากให้มีห้องน้ำแบบนี้เพิ่มนะคะเพราะว่าอะไรเพราะเด็กๆเขาก็มองว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คสร้างจุดเด่นให้กับโรงเรียนได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะโอ้โหแนวคิดแบบ